สำนักงานแม่กองธรรมสนามหลวง สำนักงานแม่กองบาลีสนามหลวง ศูนย์พระปริยัตินิเทศแห่งคณะสงฆ์ สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ร่วมกันจัดประชุมสัมมนาเพื่อการยกระดับพัฒนาการศึกษาของคณะสงฆ์ไทย วันนี้ที่วัดประยุรวงศาวาสวรวิหาร เขตธนบุรี กรุงเทพมหานคร ได้มีการจัดประชุมสัมมนาพัฒนาบุคลากรทางการศึกษาพระปริยัติธรรม แผนกธรรม แผนกบาลี ประจำปีงบประมาณ 2566 โดยมีพระพรหมโมลี กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าวาดวัดปากน้ำภาษีเจริญ ในฐานะแม่กองบาลีสนามหลวงเป็นประธานเปิดการประชุมในช่วงเช้า ก่อนจัดให้มีเวทีการเสวนาโดยผู้ทรงคุณวุฒิทั้งบรรพชิตและคฤหัสถ์ในหัวข้อการเพิ่มประสิทธิภาพและผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาพระปริยัติธรรม แผนกธรรม แผนกบาลี มีพระเทพปวรเมธี ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดประยุรวงศาวาส รองอธิการบดีฝ่ายบริหารมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยดำเนินการเสวนา มีผู้ทรงคุณวุฒิคร่ำวอดในวงการเพื่อการพัฒนาบุคลากรทางการศึกษา ประกอบไปด้วยพระธรรมวชิรเมธี เจ้าวาดวัดหงส์รัตนาราม พระมงคลธีรคุณ ผู้ช่วยเจ้าวาด WBTVwatyannawa ศกวัน ศาสตราจารย์ดร.อุทิศสิริวัล เปรียญธรรม 9 ประโยค ดร.สุกัญญาเจริญวีรกุล ร่วมในการเสวนาทั้งนี้กรอบการเสวนาเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและผลสัมฤทธิ์ในการศึกษาพระปริยัติธรรมแผนกธรรมแผนกบาลี แยกย่อยใน 3 หัวข้อหลักประกอบไปด้วย ด้านความรู้ภาษาหลักธรรมคำสอน ด้านการเรียนเพื่อสอบให้ได้ตามการจัดผลของคณะสงฆ์และด้านของการเรียนเพื่อนำความรู้เพื่อใช้ประโยชน์ทั้งผู้เรียนและผู้สอนนั้นควรมีแนวทางอย่างไร โดยดร.สุกัญญาเจริญวีรกุลหนึ่งในวิทยากรที่เป็นทั้งผู้เรียน ซึ่งจบระดับบาลีศึกษา 9 จบปริญญาเอกบาลีสันสกฤต จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และกลายมาเป็นผู้สอนบาลีในปัจจุบัน ได้ให้หลักการพัฒนาเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการศึกษาว่าสำหรับตัวผู้สอนจำเป็นจะต้องมีการศึกษาความรู้ที่มากกว่าในตำรา ปรับกลวิธีในการสอนโดยอิงศาสตร์ความรู้ทั้งทางโลกทางธรรมเข้าด้วยกัน เพื่อมอบแก่ผู้เรียนให้เกิดทัศนคติว่าการเรียนบาลีมีต้นทุนที่ดีในการที่จะนำไปต่อยอดทั้งทางโลกและเผยแผ่ในทางธรรม ขณะเดียวกันในตัวของผู้เรียนนั้นแม้จะยากต่อการให้ทุกคนทุกรูปมีฉันทะมุ่งมั่นการศึกษา ถือว่ามีตัวแปรที่ยากจะต้องขึ้นอยู่กับวุฒิภาวะการถูกหล่อหลอม แต่หากเริ่มที่การสร้างแรงจูงใจให้เกิดความตั้งใจ ส่งเสริมให้มีการไปค้นคว้าส่วนตัวก็จะเกิดเป็นผลสัมฤทธิ์ได้
จบปริญญา3ใบในปีเดียวกัน